โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องของ NPSS อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Carparking นะครับ ก็ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นรถอยู่เป็นรถ GTR นะครับ เป็นรถ R35 นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 414 รอบบัคนะครับ ความเร็วของเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็น 4 วิแบบคงที่เลยนะ 4 วิแน่นอน ก็ในคลิปนี้นั่นแหละทุกคนก็จะมาแจกค่ารถบัคแล้วก็จะมาแจกสูตรเกียร์จะมาแจกการตั้งค่าช่วงล่าง การถ่วงน้ำหนัก COG อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาแจกค่าประมาณนี้นะในคลิปนี้ ก็บอกเลยว่าจะมาเอาใจวัยรุ่นรถบัคนะครับ แต่เอาจริงแล้วผมไม่ค่อยอยากทำรถบัคหรอกเพราะว่า แบบยังไงอ่ะ คนในเกมอ่ะมันส่วนใหญ่อ่ะเท่าที่ผมเคยเจอนะ มันไม่ชอบกันเพราะว่ารถบัคเนี่ยมันโกงเกินไปรถสเต็ป 414 อ่ะแบบไม่ใช่รอบบัคนะมันยังพอแพ้รถเดิมเกมบ้างนะครับ ก็จะเป็นรถก๊อป MK2 เครื่อง 400,000 นะครับสามารถชนะ 414 ได้นะครับ แล้วก็รถดูรถชาร์เจอร์นะก็สามารถชนะ 414 ได้นะครับเอาจริงก็คือสเต็ป 414 เนี่ยมันไม่ได้โกงอะไรเยอะแยะเท่ารถบัคนะครับรถบัครถพวกรถรอบบัคนี่ ไม่ได้อยากทำจริงๆ แต่ว่ามีคนขอมาเยอะมากๆนะครับ จริงๆก็ 2-3 คอมเมนต์แหละที่ผมไปเลื่อนมา ในหลายๆคลิปนะผมก็คนดูน้อยอะครับ ก็เลยแบบไปนั่งอ่านคอมเมนต์เก่าๆก็มีคนขอรถบัคมานะแต่ว่า รถที่คนดูขอมา ผมก็ไม่ได้จัดให้ตรงรถนะแต่ว่า มันสามารถใช้ค่าเดียวกันได้พวกรถบัคเนี่ยส่วนใหญ่มันใช้ค่าคล้ายๆกันนะครับ ค่าที่ผมเห็นแบบฮิตๆกันก็จะเป็นวงเล็บอันแรก 1,000 วงเล็บอันที่2 1,100 ก็คือเป็นค่าที่โคตรฮิตเลยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ค่านั้น แต่ว่าจะเป็นค่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูความเร็วกันก่อนนะอันนี้เราแบบเปิดคลิปมาพูดมากมากๆเลย แบบไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะนะ แล้วก็สูตรเกียร์นี้ผมได้จูนมาไว้สำหรับเกียร์1ขับปกติเกียร์2เอาไว้เบรกนะนี่เกียร์2ก็จะเบรกได้ เกียร์1ก็จะขี่ตรงๆแบบช้าๆนะครับ เกียร์3เอาไว้แข่ง เกียร์3นี่คือรถแรงเวอร์เลย เดี๋ยวเวลาเราจะจอดก็ใช้เกียร์2นะมันก็จะค่อยๆจอดกันไป แล้วก็ที่ผมไม่ค่อยชอบรถบัคเพราะว่า อะไรนะเสียงเครื่องมันน่ารำคาญเนาะเสียงเครื่องมันค้างอ่ะ มาดูความเร็วกันเลยดีกว่า ความเร็วรอบแรกนะครับ ต้องรับประกันว่า4 วิแน่นอนไม่มีโม้ไม่มีคุย เห็นไหมครับ 4.70 ตามจริงมันมีรอบค่าบัคที่แรงกว่านี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้นำมาแจกนะ เพราะว่าทำไม่เป็นนะครับ นั่นแหละ เหตุผลทำไม่เป็น มาดูกันนะครับ รอบ2นะครับ ความเร็วรถบัคนะครับ อันนี้ก็ใครอยากได้รถบัคก็มาสั่งทำที่ร้านผมได้ อันนี้ 4.3 เห็นไหม แรงมากๆเลยนะ จริงรถบัคมันแรงเกินปุยมุ้ยนะครับ อันนี้ผมมีร้านนะ ผมเปิดร้านใน Facebook นะครับ เดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้สามารถติดต่อขอทำได้นะครับ ทุกคนก็รับทำนะครับ รับทำพวกรถสเต็ป 414 รถบัคคันละ 5 บาทนะครับ บอกเลยโคตรถูก แล้วก็ขายรถคันละ 10 บาท 20 บาทก็ไปดูกัน ว่ามีรถลายไหน อย่างเช่นคันที่ใช้อยู่ R35 ลายนี้ก็ขายไปอยู่ที่ 10 บาทนะครับ โอเค แข่งให้ดู 3 รอบพอก็ได้ประมาณ 4 วิต้นๆกันเลยทีเดียวเชียว มันแรงจนแบบเราลงรถรถก็ยังไปอยู่นะครับ ก็แรงแบบแรงมากๆนะครับ ก็ แรงจริงเนาะ ก็ อยากให้ผมทำให้ก็คันละ 5 บาทเนาะเอารถนำรถมาขายให้ผมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดแบบจะมาซื้อรถผมเลยลายนี้เลยลายในคลิปเลย แล้วก็แบบอยากทำรถอยากให้ผมทำรถบัคให้เลย ก็ทั้งหมดก็ประมาณ 15 บาท ก็ลองทักมาถามดูนะ ราคาส่วนใหญ่รถที่ผมขายก็ไม่เกิน 50 บาทหรอก นะครับ ก็ไม่เกินไม่แพงจนเกินปุยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย คลิปนี้ก็ค่อนข้างพูดมากด้วยแหละ แบบเหมือนแบบมันเก็บกดเนาะไม่ได้พูดมาหลายคลิปไม่ค่อยว่างนะ เพราะว่า ติดเรื่องเรียนครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจบม.6 มาจบแบบฉิวเฉียด เกือบไม่จบม.6 นะมาดูค่ากันเลยดีกว่า ไอ้แม่ทุกคนค่าก็อยู่ที่บนขวาเนาะก็เป็นวงเล็บ 1,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบบัคสามารถตั้งตามนี้ได้นะสำหรับคนที่ทำรถบัคเป็น ก็จะได้ตามในคลิปเลย แล้วก็เกียร์บล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะ แรงแน่นอน ตามจริงแล้ว พวกรถบัคเนี่ยใช้สูตรเกียร์คล้ายๆกันนะ ก็เซตสูตรเกียร์นี้ไว้ก็ได้ เพราะว่ารถบัคอะใช้สูตรเกียร์ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างก็ อันนี้สำหรับ R35 คันเดียวนะ เพราะว่า มันคุมรถได้ง่ายนะ ถ้าเราแบบไม่ได้ปรับช่วงล่างรถมันก็จะคุมไม่อยู่ รถมันจะเป๋ไปทางซ้ายทางขวา ตามที่เราเคยขับกันนะ ผมเชื่อว่าคนที่ขับรถบัคน่าจะเคยเป็นนะ แบบเวลาเรากด reset มั่วตัวมันก็จะคุมรถไม่อยู่นะครับ แล้วก็ COG ให้เราแบบตั้งด้านหน้านะ ให้มันคุมรถอยู่นะครับ รถมันจะถ่วงไปที่น้ำหนักจะถ่วงไปที่ด้านหน้านะครับ มันจะคุมรถได้ง่ายหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกัน สามารถแอด Facebook มาทำได้นะครับ สั่งทำรถบัคหาซื้อรถบัคหาซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ดี หาซื้อรถสวยๆในร้านค้าผมมีเยอะแน่นอน แต่ไม่รู้จะถูกใจลูกค้าหรือเปล่า ไปดู ไปปิดคลิปไปเลย ไม่รู้จะอะไรต่อแล้ว คลิปนี้พูดมากด้วย บ๊ายบายครับคนดู